ได้บ้างเอ่ยใครได้บ้าง ใครติดตามไลฟ์สดไม่ผิดหวังนะครับเลขธูปก็นะมาเต็มเต็ม ออมสินก็เต็มเต็มนะครับรัฐบาลก็เต็มเต็ม อ้าวใครได้บ้างเอ่ยได้บ้างอ๋อคุณเฉลิมพรได้สิบบาทนะครับ สักสิบบาทนี้ก็คือเลขสามตัวใช่ไหมครับ ใบฟ้าใช่ไหม ชุดรวยน่าจะเป็นเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งแปดเจ็ดนะครับแต่ว่าชุดรวมนะแปดเท่านั้นนะตัวเจาะก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับในห้องไลน์ก็ ย้ำเลขธูปให้แล้วก็ รูดแปดรอรับตังค์นะ ใครจวดจ้าดบ้างเอ่ยใครจวดจ้าดเดี๋ยวจะให้ฮานอยนะครับยังไม่ได้ลงในสี่โมงแล้วนะ นะ ใคร เอฟ ซี ตัวจริงใครได้มั่งเนาะ รายงานตัวด้วยครับรายงานตัวด้วยจวดจ้าดจวดจ้าด ได้เงินเที่ยว ปีใหม่ไทยแล้วทุกคน เจ็ดไปอยู่ด้านหน้า ถ้าจะเป็นเจ็ดหนึ่งแปดเนาะโอ้โห หกหนึ่งแปดก็ได้เหมือนกันนะครับ ขอให้มีแปดนะครับขอให้มีแปด ออมสินสองตัวค่ะโอ้โหรัฐบาลได้ไหมคุณเฉลิมพรได้ไหมเอ่ย อืมดีใจด้วยเด้อพี่น้อง อ้าวทักทายกันทุกคนเดี๋ยวจะไปตำลาวตำนอยต่อเด้อแต่ไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะเช็คก่อนโอ้โหเครดิตฟูฟูเลยเนี่ยตั้งแต่ออมสินมา เล่นทุกตัวนะครับเลขสามตัวนะเล่นสามตัวของชุดรวยแล้วก็ชุดใบฟ้านะ ได้ตังค์ นะเปียดมานะเปียดมา เลขธูปก็จัดน้อยนะครับนึกว่าจะไม่มา เอ่ออะไรก็เปลี่ยนไปได้เนาะอะไรก็เปลี่ยนไปได้ใครได้มั่งเออนอกจากคุณเฉลิมพรใครได้อีกครับทุกคน จวดจวดเดี๋ยวขอ <coughs> ดีใจกับสมาชิกในห้องไลน์ก่อนนะครับทุกคน จวดจวด วันนี้จะให้น้อยนะครับจะไม่มีโอกาสได้ให้อีกนะน้อยนะเราเด้อ เนี่ย เพราะติดภารกิจอยู่ด้วยนะครับ สิ้นเดือน เดี๋ยวขอแชร์นิดหนึ่งนะครับ ใครมาไม่ทันก็ แชร์ไปดูนะครับทุกคน เดี๋ยวขอแชร์นิดหนึ่ง แชร์ได้หรือเปล่าไม่รู้เพจนี้ก็รู้สึกว่า <laughs> จะมีปัญหา คนดวงเฮงหกสี่ก็ไม่ได้ ใครได้บ้างอีกใครได้บ้างอีกเนาะดีใจด้วยเด้อทุกคน อ่าใบฟ้าไม่ทำให้ผิดหวังครับทุกคนโอ้ยมาเต็มเต็มนะครับมาเต็มเต็ม อ่าเดี๋ยวจะ ให้ดูนะครับนะ เลิกดียามดีนะครับมาตั้งแต่ออมสินนะครับ โอ้โห อยู่ในเครื่อง <laughs> ผลอยู่ในเครื่อง อันนี้นะครับตามสเต็ปเลย นี่ออมสินนะครับทุกคนโอ้นะตัวเน้นก็คือห้าสามห้าสี่ จวดจวดนะครับทุกหน่อยนะ ทุกรัฐบาลเออรัฐบาลเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูอีกโอ้โหสุดยอด อันนี้นะครับไม่ต้องพูดถึงนะนี่คือใบฟ้านะครับใบฟ้าจะลงในเพจ ออกกรเมืองน้ำดำนะครับแล้วก็ YouTube นอกนั้นจะไลฟ์สดให้ นะครับส่วนฟันแปดเท่านั้นนะครับก็ดู จดจวดนะครับทุกคน โอ้ย นะ อะไรจะขนาดนั้น <laughs> การติดตามไลฟ์สดนะครับ จะไม่ทำให้ผิดหวังเนอะพี่น้องอ่า มาเต็มๆนะครับนะมาเต็มๆนะคนคนอาจจะไม่ชอบเลขสิบ โอ้ ได้เงิน เที่ยวสงกรานต์แล้ว ดีใจด้วยเด้อทุกคนนะ อ่า ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์นะครับจะได้ให้ดูตำลาวฮานอยด้วย <laughs> จั่วจั่ว สองร้อยคูณสองร้อยไปกี่ที่วะเนี่ย ได้โต๊ด นะมันแปดหนึ่งหก อันหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ดเป็นของชุดรวย มาย้ำมือเช้าในเหรียญรถ เหลือบาทละเจ็ดสิบในหนึ่งแปด อ่าใครได้บ้างอีกใครได้บ้างอีกครับทุกคนใครได้บ้าง <laughs> โอ้